สวัสดีค่ะ ชื่อสุวรีค่ายกนกวงศ์อายุ 74 รหัส 660484 เข้ามาในกลุ่มวันที่ 7 เมษายน 66 นี้นะคะ การปฏิบัติก็คือ คุณครูโอ้ให้จับผ้าพระ นะคะ จับให้ได้ต่อเนื่องตลอด แล้วก็สำคัญเนี่ยคือส่งรายงานการบ้านทุกวันนะที่ตามกฎที่เข้ามาเนี่ย คืออ่านแล้วว่าโอ้เราต้องทำทุกวันเนาะเราจะต้องเป็นนักเรียนที่ดีส่งไป ครูก็จะมีแนะนำมาเรื่อยๆครั้งแรกนะท่านก็บอกว่า เน้นกรรมบทแล้ววันต่อมาก็เกี่ยวกับต้องขอขมาพระรัตนตรัยแต่บอกว่าขอขมาอยู่แล้วเช้าเย็นอะไรเนี้ย ก็ต้องส่งทุกวันนะคะถ้าใครอยากจะ มีความรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะดีอ่ะจะได้รู้ตัวเองว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ย ต้องส่งกันบ้านแล้วก็ครูก็จะบอกนะคะอารมณ์จิตเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ส่งเนี่ยเราจะรู้ได้ไงแล้วเรา ต้องตั้งใจปฏิบัติเนี่ยก็คิดว่าอย่างนั้นนะอายุก็มากแล้วเดี๋ยวก็จะลาโลกไปเนี่ย ไม่มีคติที่แน่นอนเนี่ยที่หลวงพ่อบอกเนี่ยเราต้องทำให้ได้กลัวนรกนะจิตมันก็จะไปใฝ่กับสิ่งที่ไม่ดีอยู่ตลอดใช่ไหมถ้าเราไม่มาฝึกเนี่ยก็ ทำทุกวันเลยเพราะว่า สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นบทเรียนเนี่ยที่ทำให้เราไม่อยากเกิดนะคะ ตั้งใจทำทุกวันเลย <laughs> ส่งกันบ้านแล้วก็จนกระทั่งวัน ไหนน้องเขาก็ได้คือเข้ามาด้วยกันเนี่ยได้คุกกี้ ได้ก่อนแล้วก็บอกคุณครูโอบอกว่าเนี่ย ดีใจปลื้มใจกับน้องเขามากเลย ว่าน้องเขาได้เนี่ยเป็นพระอริยบุคคลอีกองค์หนึ่งแล้วของโลก บอกปลื้มปิติจริงๆแล้วทีนี้ตัวเองก็ปฏิบัติต่อแต่ว่ารู้ข้อบกพร่องของตัวเองนะคะก็แก้ไขไป แล้ววันรุ่งขึ้นก็น้องเขาก็เกี่ยวกับรูปภาพนะคะขอเปลี่ยนรูปภาพหน่อยมีสติกเกอร์อะไรเนี่ยโอ้จะส่งเข้าไปทดสอบอารมณ์ทดสอบในกลุ่มทดสอบ ก็นึกอ๋อก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะแล้วน้องเขาบอกว่าคิวเยอะแล้วอาจารย์ไม่ค่อยว่างเราก็ ไม่ได้นั่นอะไรนะคะก็นึกนะเราไม่อยากได้เนาะเราต้องไม่อยาก ก็ไม่อยากเกิดเท่านั้นแหละเราก็สบายใจแล้วคือเราไม่ต้องการเกิดไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ตั้งอารมณ์ไม่ถูกแล้วกลางคืนก็นั่งสมาธิ ไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็ทำให้จิตมันใส นะฮะแล้วก็เลย ก็มาได้ผลนะที่วันรุ่งขึ้นก็คือวันนี้ค่ะที่วันนี้วันที่21นะคะ มีรายชื่อว่าเราได้เป็น พระโสดาบันแล้วเราปลื้มปิติแล้วกับหลวงพ่อ ที่แบบว่าให้โอกาสลูกอ่ะคือเพื่อลูกอ่ะมัน รู้ว่าเจอหลวงพ่อแล้วไม่ได้ติดตามท่านตลอดเนี่ยแล้วก็ท่านยังอุตส่าห์เมตตา เนี่ยพูดไปแล้วปลื้มนะไม่ได้ร่างอะไรมาก่อนก็นึกถึงท่านนะคือท่านเมตตายิ่งใหญ่มากเลยกับลูกอะค่ะ เท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ